มาแล้วมาเด้อกินเบียร์เวียดนาม
เมื่อก่อนนี้มันเป็นที่ลางๆ ในประวัติ
อืม
เราฟังหมด
ผู้ฟ้องหลายเลยนี่ลิ้นเบียร์บ่เป็นแล้วบาด
ไม่ใช่
โอ้ยแค่นี้ก็เป็นกระบอกตี
อืมเบียร์บ่เป็นเลยมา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 
มันบ่ล้นดอก เพราะว่าน้องเขาแช่ อั่น แก้วเย็นแล้วมันบ่ล้น น่า
เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย รออาหาร รออาหารครับสั่งอาหารไปแล้ว เอามันต่อคลิปได้เลยมันต่อวิดีโอได้เลย
เอากินไหมกิน
ก็กด
บ่รู้บ่รู้เราก็สิรู้นี่แหละ
ไม่ใช่กดตรงนี้
อ่า
แต่เกมบ่มีนี่ ไปโหลดอัน
อ่า
iOS ใหม่มั้ง
อ๋อ
แต่เกมบ่มี
ที่นี่เขาไปเอามาใหม่มันไปอยู่หม่องเก่าคือเก่า
น้ำก็อร่อยนะ น่า ดูท่าอร่อยดีน่ะ
อืม
แก้ว
ก็ของเมียก็กินด้วยกันมั้งอ๋อพี่ตุ๊กไง
ว่าเบียร์คือแซ่บแต่น้อสิบ่มีกระป๋องสองต่อ
นะปองซองก็เอาเลยอ้ายให้มันกึมกึมมันก็เบาดู
เอ้ยเบิ่งนะครับ กุ้งมังกร สั่งได้ ตอนนี้กำลังรออาหารครับ
นี่เรานาที่นี่แล้ว
รออาหาร
แซ่บค่ะแซ่บมันมีน้ำ
มาแล้
มันมีกลิ่น
ว อันนี้คือชานม
กาแฟ
กาแฟเหรอ
อืม
ผมนึกว่าชานม
เห็นป่ะ
กินแล้วจะไปนอนตอนไหนคะ
เอามาจุ่มกันไม่คนละของเยเอาของอ้ายของอ้ายขนม
ของเอมม่า
เอาเหรอ เอาเอาเอาของลุงอ้าวยังไงต่อ
เอา
เกินแก้วหนึ่งเหรอ
เกินเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่
ไม่ได้
แต่สงสัยว่าเบียร์อ้ายมัน มันอร่อยมากเลยอะ
ไอ้แกไม่กินกาแฟเหรอระวังน้ำแซ่บๆสันเราเสียเอาอีกอันนึง
หวานดีดี
สั่งพาไปนี่ไอ้
ไม่ต้องเดี๋ยวรอกันก็ได้ รอไปเรื่อยๆ
ก็อร่อย
ตอนนี้อยู่ในช่วงรออาหารครับ ช่วงรออาหาร รอก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ถามผมอะแต่ก็ถามอะไรได้กินแต่ของงานต้องคือมันจนปกติ
มาแล้ว อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออหอมอยู่เด้อล่ะ หอมอยู่หอมอยู่ มาแล้วมาแล้วสองก่อนสองถ้วย
เอาตะเกียบไหม
เอาค่ะตะเกียบเอาช้อนเลย
เอาตะเกียบหรือ ตะเกียบหรือส้อม
มาแล้วสองถ้วย
เอาเอาช้อนส้อมก็ได้ช้อนส้อมคือให้
คุณเอาตะเกียบกับช้อน
เด็กเสิร์ฟเขาสงสัยคัดหุ่นมาโดยเฉพาะเลยเนาะ
คัดมาจากไหน
ทำกัน
เอาเหรอ
หุ่น <laughs> หุ่นเดียวกันหมดเลยดูสิ เด็กๆก๋วยเตี๋ยว
ไอ้เอาก๋วยเตี๋ยวบ่เจ้า
อ่าช่างเก๋
คือแต่เด็ก
ซิมค่ะ
อันนี้คืออะไร
ตะมุตะมิเลยจ้ะ อืม
นี่ชุดจี
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
เรียกว่า
เอ้า เบียร์เรามาเร็วจัง
นี่เขาหยิบเอามองเนี่ย สั่งปุ๊บก็มา ทางทางตู้เย็นเนี่ย
เจ๊เจ๊มันมันอายุไม่เท่ากันอ่ะ
เป็นเป็นไม่ใช่เบียร์ซาเป็งแล้วอ้ายเลยมาช้าเอาไปปั่นก่อน
เอาอันใหญ่มา
เบียร์มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ
เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราเอาแอลกอฮอล์ขึ้นเนาะอ่า
มันมีสองไซส์
นั่งซุ้มกันเบิ่งตู้ก็อ้าวไม่ได้ไม่ได้จองหน้าปุ๊ซะด้วย
ปรุงไหมอ่ะ
จองอยู่หลังปุ๊ซะด้วยโรงแรมอยู่ฟากนี้ด้วย
นี่ไง ห้องเราไม่รู้อยู่ไหนที่รัก
อันนี้นางเอกของช่อง
แต่ห้องเราอ่ะติดกันนะห้องเจ๊อยู่ไกล
นางเอกของช่อง กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ห้องเจ๊มีบัลคอนี่ห้องเรา
นางเอกของช่องเลย
บางคนนี่คืออะไร
อ่ะระเบียง
ใส่อะไร
ซอสพริก
อ่าห้องเราไม่มีระเบียง
นี่พริกป่นวะ
ซอสมะเขือเทศพริกป่นไม่มี
มี
เอา
มีเหรอคนระเบียง
ได้ปรุงป่ะ
ตัว
เอาปรุงให้หน่อย
แต่ห้องเราติดกัน
ปรุงให้หน่อย
ไม่มีปรุงไอ้
เพราะมัน อืม
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เพิ่นแซ่บหรอก
เดี๋ยว
ใช่เขาตาม
อันนี้มันซอสมะเขือเทศนะ
โอ้ hungry man
ซอสพริกอยู่นู่น
อ้าวคนละอัน
ฮะก็ศรีราชานี่ไงเมื่อกี้
ก็นั่นแหละศรีราชาก็อยู่
อันนี้ซอสมะเขือเทศ
ศรีราชาอยู่เด้แม่นบอกหนูว่าใช่นะหรือซอสมะเขือเทศเหรอ
ศรีราชาอันนู้นอันนี้ซอสมะเขือเทศ
อ๋อ
เราจะเอาเปรี้ยว หรือจะเอาเผ็ด เอาบอก
ไม่เผ็ดเอามาเลยมาลงเลย ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ทำไมไม่กินรส original มันก่อนอ่ะ
นั่นคือสไตล์ของเรา ถ้าเมียไม่ปรุงให้นี่ก็คือใส่หมดทุกอย่าง
ผักสดนะ เอาพอแล้วพอแล้ว
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวท่าทางเขาจะทำไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่
ขายยาขายยาขายยาเอาแค่พอยาไส้ก่อนตอนเนี้ย
อืม ตามจริงมันต้องใส่อันนี้
คืออะไร ใส่หมดเลย
ถามว่าจึ้งไหมน่าจะไม่
ใส่เลย
ใส่หมดเลยจะไม่จะไม่เค็มเหรอ
ไม่เอาดีกว่า มันซอสหอยนางรมอ่ะ
อืม
ไม่กินดีกว่า เขาเอาไว้ใส่สเต็กหรือเปล่า
จับน่าจะเป็นจิ๊บจับ
มึงก็จะสุไปใส่ให้เราหมดหลายเรากินเบียร์หมดป๋องนึงแล้ว มึงอย่าไปเสียเราหมดทุกอย่างหรอก
เอาอย่าไปเสียเราซีมเอียดซีมก่อน
เบียร์เข้าปากแล้วมึงอย่าไปใส่ให้เราหมดมันจะกินบ่ได้
พอเบียร์เข้าปากแล้วมันก็เป็นลิ้นจระเข้แล้วกินได้หมดแล้ว
เรากินได้เบิด
น้ำอายแล้วโซยิน
แม่บอก ขอให้เมียปรุงให้ แต่เมียนี่ที่จะกินได้ไหม
อ้าวสิบ่ได้ขอคืนสติหมด
ก็ว่ากันละ
หยอกหยอกหยอก
ป๊าด ท้องว่างว่างมากินเบียร์บัดนี้ คักปานหยัง
แซ่บ แซ่บบ่พาด
แก้มแดงอองตองแล้วบัดนี้
คุ้มค่าคุ้มค่าเบียร์เลยวันนี้
สมอันนั้นบ่อันสมมังสมมาเที่ยวบ่มีเบียร์เนาะเออคัน
มันก็ต้องอย่างงั้นแหละ
คันบ่คันคันบ่มีเบียร์คือจั่งมาบ่ถึงเนาะเออกินใส่กองเลยนะ
มัน มัน
ใส่กองเบียร์มาหวานจ่อยๆแท้
มันไม่ถึง
ของกันอะเออ
ชิมถาม
มิน่าล่ะเขาว่าเออเดี๋ยวเราซื้อ เดี๋ยวเราซื้อเซเว่นเอามันไม่มีเซเว่น
ไม่ มันแล้วแต่พื้นที่ไงเหมือนเราไปซำจั่นน่ะ Heineken เนี่ยโคตรอร่อยเลยอะ
ไฮเนเก้น
อืม
บ่เห็นเจ้าว่าอีหยังบ่แซ่บ
เออ โอ๊ยเนาะ
แม่น มีแต่หน้าเมียนี่ล่ะบ่แซ่บ
จมเก่งโพดก็สิแซ่บบูดให้ก็หยัง
หน้า
จมจั่งใดคันเอิ้นดีดีน่ะถาม
หน้าเมียก็ หน้าเมียก็ปานป่นค้างคืนแหล้ว
เออปานตีนโจกบูดแล้วเว้ย
อิหยังอิหยังเกาะ ถาม ถามมื้อวานนี้ ถามอยู่เดะ ถามว่า เปลี่ยนปานน่ะ
สาวบินเบียร์โอ้ยสาวใครเบียร์ใครเบียร์
มาให้แล้วทำตะกิน
เลนส์มันเปลี่ยนสีบ่ว่าซั้นเลาว่า ได้ยินแต่คำว่าเปลี่ยนสีบ่มื้อวานนี้ เลนส์น่ะมันเปลี่ยนสีบ่ อิหยังเปลี่ยนสีว่าซั้น เลนส์
เอ
เปลี่ยนสี
อ ฝีมือนี่หว่า รินเบียร์ไม่มีฟองเลย
โถ่เอ้
อืม
โอ
ย
ของแท้
้ย
เอา
มันบ่ถูกแล้ว
ตะกี้ บางนึงนี่เทเอาเองนึกว่ามันมักฟองเด้ค่ะ บ่แม่นตินึกว่ามันมักฟอง
โอ้ย
ฮะเราทำไมมันมาสองอันแล้วก็จบข่าว
ก๋วยเตี๋ยวเย็นไม่อร่อยนะคะ
เนาะ
มันเย็นมาแล้ว
มันมาถูกบ่ล่ะนี่
กินสิ กินสิ
กินเลย
ได้กินแล้วครับ
กินเลย กินเลย กินได้ไม่ตาย
อา
โทรศัพท์เลยอะ
ปรุงแล้วเรียบร้อยลองดูอร่อยไหม
เอาเมียไม่ให้รับไม่ต้องฟังไม่เลยรับไม่ต้องรับ โทรศัพท์
ดูซิใช่ลูกไก่ไหมเผื่อมันเป็น WhatsApp
WhatsApp มันไม่มีเน็ตมันก็รับไม่ได้อยู่ดี
แกไม่เห็น
อ๋อแกเมนเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ต้องรับ เอ๊ะกีตาร์หรือเปล่าวะ
เออไม่ต้องรับหรอกฟังเพลงต่อไป
สองหนึ่งเมื่อกี้ก็สองหนึ่ง
แปดแปดห้าสอง.